แป๊บเดียวครับ
ผู้ใดสนใจ
ครับ จากวัด
แม่ออกแม่ตนกำลังหลั่งไหลมา หลายพี่น้องหลายกำลังหลั่งไหลมา
บาทนะครับแม่เล็กว่ามารุ่นจากตกตะวันด้วยกันนะครับมาทำบุญ100 บาทนะครับแม่ว่อน นะครับแม่ว่อนจาก
ฝ่ายแม่ครัวต่างๆ
ตะวันกัน สังฆทานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 2,192 บาทสาธุครับ ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเด้อทรงผลอภวันบอกครับ ตอนต้นเนี่ยนะครับขอพระญาติโยมพี่น้องครูบาอาจารย์
สถานที่วัดเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง
นะครับนำปัจจัยนะครับมาทำบุญ
มีความร่มรื่น น้อง มื้อนี้งานใหญ่พี่น้อง พระหลายเด้อมื้อนี้เด้อ
คุณแม่อันประไพพินิจมนตรีพี่น้องจาก
กำลังหลั่งไหลมาพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ
วัดปีบอก
ผู้ใดสนใจ
คุณแม่อันประไพพินิจมนตรีพี่น้องจาก
กำลังหลั่งไหลมาพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ
วัดปีบอก
น้อง มื้อนี้งานใหญ่พี่น้อง พระหลายเด้อมื้อนี้เด้อ สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้สายบุญก็มา ทำบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ขอให้เป็นไปตามที่ช่องหวังคาดหวังทุกประการขอท่านมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกคนทุกคนอภวันบอกครับ ตอนต้นเนี่ยนะครับขอพระญาติโยมพี่น้องครูบาอาจารย์นะครับนำปัจจัยนะครับมาทำบุญ
สถานที่วัดเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์พี่น้อง มีความร่มรื่น น้อง
ชีวิตเจริญในหน้าที่การงานครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องทั้งบ้านต้นต้น นะต้นต้นโมตีตำบลรัตนวารี
กำลังหลั่งไหลเดินทางมาพี่น้อง
นะครับ จากวัด
ตอนนี้ก็มาด้านครัวพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นกำลังจัดเตรียมอาหาร
เดี๋ยวผมจะมาเสิร์ฟเอง
ฝ่ายเครื่องดื่มพี่น้องด้านคุณเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
10 บาท กับแม่ใส อีก20 บาทนะครับทั้งสี่ท่านนี้ครับก็ขอให้อานิสงส์มีผลบุญเด้อนะครับที่ท่านพึงกระทำใน
ฝ่ายเครื่องดื่มพี่น้องด้านคุณเด้อ ฝ่ายเครื่องดื่มพี่น้องด้านคุณเด้อ
ผลให้ จากพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเข้ามาทรงต้นนะครับอยู่ดีมีสุขปราศจากทุกข์โศกโรคภัยเด้อนึกคิดสิ่งหนึ่งประการ
ตอนนี้ก็มาด้านครัวพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นกำลังจัดเตรียมอาหาร
สังฆทานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 2,192 บาทสาธุครับก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเด้อส่งผลสังฆทานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 2,192 บาทสาธุครับก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเด้อส่งผล คุณแม่อันประไพพินิจมนตรีพี่น้องจากวัดปีบอก
กำลังหลั่งไหลมาพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะ หลายพี่น้องหลายกำลังหลั่งไหลมา เด้อพี่น้องเด้อ
10 บาท กับแม่ใส อีก20 บาทนะครับทั้งสี่ท่านนี้ครับก็ขอให้อานิสงส์มีผลบุญเด้อนะครับที่ท่านพึงกระทำใน
หลายพี่น้องหลายกำลังหลั่งไหลมา สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้สายบุญก็มา ทำบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านทุกประการเทอญสาธุ สังฆทานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 2,192 บาทสาธุครับก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเด้อส่งผลท่านทุกประการเทอญสาธุ พี่น้องน้ำปีเนาะ เป็นหยังเกาะแม่อันประไพ บาทนะครับแม่เล็กว่ามารุ่นจากตกกะว่าด้วยกันนะครับมาทำบุญอีก100 บาทแล้วก็แม่ว่อน นะครับแม่ว่อนจากกะว่าด้วยกันกับ
ฝ่ายแม่ครัวต่างๆ
สังฆทานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 2,192 บาทสาธุครับก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเด้อส่งผล
หลายพี่น้องหลายกำลังหลั่งไหลมา พี่น้อง ทำบุญ น้อง มื้อนี้งานใหญ่พี่น้อง พระหลายเด้อมื้อนี้เด้อ หลายพี่น้องหลายกำลังหลั่งไหลมา มื้อนี้มาแต่เช้าจักหน่อยพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นกำลังจัดเตรียมอาหาร
ครับพี่น้องทางบ้านไก่เรือนเคียงนะครับบ้านพี่เมืองน้องบ่แม่นเรือนไกลครับไป
มื้อนี้มาแต่เช้าจักหน่อยพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นกำลังจัดเตรียมอาหาร
ครับพี่น้องทางบ้านไก่เรือนเคียงนะครับบ้านพี่เมืองน้องบ่แม่นเรือนไกลครับไป
ฝ่ายแม่ครัวกำลังจัดเตรียมอาหารพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เช้าจักหน่อยพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นกำลังจัดเตรียมอาหาร
ครับพี่น้องทางบ้านไก่เรือนเคียงนะครับบ้านพี่เมืองน้องบ่แม่นเรือนไกลครับไป บาทนะครับแม่เล็กว่ามารุ่นจากตกกะว่าด้วยกันนะครับมาทำบุญอีก100 บาทแล้วก็แม่ว่อน นะครับแม่ว่อนจาก
ฝ่ายแม่ครัวต่างๆ
กะว่ากันกับใจก็ขอให้เป็นไปตามที่ความหวังคาดหวังทุกประการขอท่านมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกคนทุกครั้งนี้ บุญกุศลที่กระทำโดยชอบประกอบไปด้วยความดีงามก็ขอให้อานิสงส์ในส่วนนี้จงส่งผลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ
บรรยากาศพี่บรรยากาศ
เจริญ
สวัสดีทักทายเพื่อนๆมื้อนี้สายบุญก็มา ทำบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ผลให้ จากพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเข้ามาทรงต้นนะครับอยู่ดีมีสุขปราศจากทุกข์โศกโรคภัยเด้อนึกคิดสิ่งหนึ่งประการ
ฝ่ายแม่ครัวกำลังจัดเตรียมอาหารพี่น้อง โอนตินโอนตินจ้า
บาทนะครับแม่เล็กว่ามารุ่นจากตกกะว่าด้วยกันนะครับมาทำบุญอีก100 บาทแล้วก็แม่ว่อน นะครับแม่ว่อนจาก
ฝ่ายแม่ครัวต่างๆ
กะว่ากันกับ
ตอนนี้ก็มาด้านครัวพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นกำลังจัดเตรียมอาหาร
พี่น้องน้ำปีเนาะ เป็นหยังเกาะแม่อันประไพสังฆทานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 2,192 บาทสาธุครับก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเด้อส่งผล จากวัด สังฆทานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน 2,192 บาทสาธุครับก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเด้อส่งผล
น้อง
ชีวิตเจริญในหน้าที่การงานครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องทั้งบ้านต้นต้น นะต้นต้นโมตี
กำลังหลั่งไหลเดินทางมาพี่น้อง